สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ อันแม่นคนชื่อโยธินปะครับเนี่ย
ครับผม
โอนเงินผิดครับ
เอามานี่
เอาไปกดมั่วนะมันจริงไม่จริงหรือเปล่าเงิน 50,000กว่านะเว้ยอยู่ใน
เอ อค่ะ
G-Wallet อะ
จ้า
สักครู่นะลูก
ไม่เป็นไรครับผม
ใจเย็นไม่เป็นไรไม่ได้เงินพ่อ50,000กว่าลูกอยู่ใน G-Wallet เนี่ย
เงินผม45 บาทครับผมว่าจะปั่นสล็อตผม
ใช่ครับใช่ครับโอ้ย ยืมไหมยืมพ่อไหมยืมพ่อไหมยืมพ่อไหมแล้วค่อยใช้คืน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปรับโปรครับ
45 บาทเนาะ
แล้วกด
เออเอาให้กำไรไปสัก5 บาทเนาะไม่พบอ่ะ
เอ้า
เท่าไหร่50 บาท
50ก็ได้ครับถ้าคุณพ่อให้ครับ
โอเคโอเคแล้วได้ยังไงได้กำไรโอนคืนมาให้พ่อ500เด้อ
อ้าว
จัดไปครับผม
ขอบคุณมาก อย่าเล่นมากลูกอย่าเล่นมากอย่าเล่นมากนะลูก อย่าเล่นมากลูกมันเป็นระบบ AI ลูกอย่าไปเล่นมากนะยังไงเราก็ไม่สามารถจะชนะเขาได้หรอกลูก เนาะเล่นเล่นพอมีความสุขพอ เป็นกระแสอย่าไปอะไรมากลูกเออยังไงเราก็ไม่ชนะเขาหรอกลูก เนาะ ครับเดี๋ยวพ่อโอนไปแล้วเด้อ
ในเงิน 5,000 บาทหรือว่า52 บาทอะ
เงินผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือ2,000
เหลือ 2 บาทสอง
เหลือ 200เหลือ 275 บาทนะครับ
มัน 2 บาทแล้วนะ
จาก 5,200เหลือ 275 บาท
อะ เดี๋ยวมัน2 บาทไม่ใช่เหรอ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ อันแม่นคนชื่อโยธินปะครับเนี่ย
ครับผม
โอนเงินผิดครับโอนเงินนั้นเข้า wallet ไหมครับ
เนี่ย
เป
โอนผิดเหรอ
แม่นไออันโอนผิดครับมันเป็นชื่อไอขึ้นเลยอันโยธิน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
แล้วทำไงอ่ะ
โยธิน ป้องขันป้องขันเหมือนว่าละ
ครับผมใช่ครับใช่ครับสะกดให้หน่อย
ใช่
โยธินตัวไหนสะกดให้หน่อยถูกไหม
เอา บงอันสลิด
สะกดให้หน่อยสิ
สระโอยอยักษ์สระอิ
เออโยธินน่ะสะกดให้หน่อยชื่อพี่
เออ
ชื่อผมอ่ะเขียนว่ายังไง
สระ สระโอ
ครับผม
ยอยักษ์
ครับ
ทอทงสระอินอหนูโยธินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
เออ นามสกุลเนื้อปะนะ
เออนามสกุลดิ
ปอปลาไม่โทรออ่างงหัวไข่ไม่หันอากาศนอหนูทอทงกรันครับ
เออ อ๋อครับผมครับผมแล้วโอนเข้า G Wallet นี่ครับเข้าโอนกันยังไงอ่ะ
พี่กดเข้าไปใน wallet เลยพี่
เหรอ
ครับกดเข้าไปในแอปแล้วทีนี้มันจะมีอัน กดโอนตังอะครับพี่
เหรออ๋อ
แล้วก็ใส่เบอร์เลยครับ
อ๋อ แล้วไป
พี่
พ่อ พ่อไม่เคยใช้เลยไอ้ G Wallet เลยนะมันแล้วเวลาน้องโอนมายังไงอ่ะ โอนมาได้ไง
ไม่ครับสงสัย
เบอร์โทรเหรอ
สงสัยน้องมันโอนผิดใช่ใช่ครับ
โอนมาเท่าไหร่อ่ะครับ
45 บาทครับ
45 บาทเหรอ
ใช่พี่
อ๋อเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปดูให้นะ
ครับครับครับแล้วโทรกลับเบอร์
แล้วแล้วถ้าเราโอนคืนล่ะก็โอนคืนเบอร์นี้เนาะ
ครับให้พ่อโทรกลับเลยก็ได้ครับเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก็ได้ครับถ้ามี
อ๋อครับผมครับผมครับผม เดี๋ยวพ่อดูให้นะลูก อืม สวัสดีครับลูก
ฮัลโหลครับ
สวัสดี
ใช่ไหมครับผม
อ๋อใช่ครับใช่ครับแล้วจะพ่อต้องโอนกลับยังไงอ่ะ
อันคุณพ่อกดไปอันเข้าใน wallet ไปเลยครับแล้วก็มันจะขึ้นใส่รหัสแอปอะครับ
ขึ้นเสียรหัส F เหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ
ครับเอารหัสแอปไหมถ้าพ่อตั้ง
เดี๋ยวพ่อไม่เคยทำเดี๋ยวพาพ่อทำหน่อย
โอเคครับ
ครับครับ
ผมแค่ callcenter ที่ก่อนนะครับ
เข้า เข้าไปใน True Money Wallet เลยลูก
แอป ใช่ครับ
อ่ะอ่า ไหนนะเราไปที่ไหนลูก
ถ้าพ่อได้ใส่รหัสอันแอปไว้มันจะเป็นเหมือนธนาคารก่อนจะเข้าไปในแอปได้มันต้องมีรหัสครับพ่อได้ใส่รหัสไว้ไหม
ไม่ไม่ทำไม
ฮะ
ฮัลโหล
ไม่ไม่
กดตรงอัน การโอนอันที่สองสีส้มๆอะครับข้างบน
อ่า
แล้วก็กดตรงเบอร์โทรครับกดใส่เบอร์ครับ
เอา
เอาทำไมถึงมีปัญหา เอาแล้วพ่อโอนคืนไปให้ใน G-Wallet ของน้องของลูกเลยไหมเนี่ยลูก
ครับมันจะเป็นมาริวันแจ้งว่าอะไรนะครับคนที่คนไปน่ะใช่ไหมครับ
ใช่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 พ่อโอนคืนไปในเข้าไปใน G-Wallet 45 บาทก็ได้นี่ลูกก็บอก G-Wallet มาสิใช่ไหม
ใช่ 065ครับใช่ครับ
ได้ไหมลูก
06ได้ครับได้
อ่าทำยังไงอ่ะโฟ
แป๊บมานี่
อันมันจะมีเติมเงินเข้าบัญชีแล้วก็โอนเงินหรือรับเงินนะครับกดตรงโอนหรือรับเงินครับ
โอนโอนรับเงินเนี่ยตรง
ไหนลูก
สีส้มๆข้างบนนะครับ
เนี้ย
ทำไมบอกอินเทอร์เน็ตขัดข้องอ่ะ
เอา แป๊บไปนี่แม่
โอนหรือรับเงิน
เอามานี่
เอาไปกดมั่วนะมันจริงไม่จริงหรือเปล่า
เอ อ มันจริง
เออเอาทำให้พ่ออยู่ดิมันเหนื่อยทำไม่ดีดิ เออเงินเท่าไหร่พ่อเท่าไหร่นะเงิน 50,000กว่านะเว้ยอยู่ใน
ห้า
G-Wallet อะ
จ้า
อาตุลใช่ไหมมาดูด้วยกับโฟด้วยกันดิเงิน50,000กว่าน่ะ เออ
ค้าง
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะเงินพ่อมีตั้ง50,000กว่าเดี๋ยวมันจะหาย
เฉย
สักครู่นะลูก
ครับไม่เป็นไรครับผม
แต่ยังไม่เป็นไรไม่ได้เงินพ่อ50,000กว่าลูกอยู่ใน G-Wallet เนี่ย
เงินผม45 บาทครับผมก็จะปั่นสล็อตผมนะ
ใช่ครับใช่ครับโอ้ย ยืมไหม ยืมพ่อไหมยืมพ่อไหมยืมพ่อไหมแล้วค่อยใช้คืน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปรับโปรครับ มี
<laughs> ไหนอ่ะ
45 บาทสุดท้ายครับ
45 บาทสุดท้าย
มีลูกมีลูกพ่อเห็นแล้วลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อโอนคืนให้
ครับผมครับผมรีบผันครับแอดมินมันจะไม่แจกครับ
เออ โอ้ยเอาเน็ตขัดข้องอ่ะเป็นพ่ออะไรเงี้ย
ไม่รู้ ยังไม่ได้เติมหรือเปล่า
ทำไม เดี๋ยวไม่เติมอะไร
เป็นสิละเน็ตมันสิมักหลุดเน็ตเฮานั่นน่ะเดี๋ยวไม่มีเครือข่ายเดี๋ยวไม่มีอะไรเนี่ย
เออ
ไม่เน็ตเราก็เชื่อมมาปกติเนี่ยทำไมล่ะ
เป็นสิลากันยังว่า โทรศัพท์เฮาเนี่ยเป็นซี่เอง
โอ
หลุ้ดเครือข่าย
มาเกินไปแล้ว
มันไม่
เกิน
ใช้บ่ได้แล้ว น่าจะขึ้นอยู่กับ ซิมแล้ว
เนี่ยโปรดตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เองเราลืมไปปั๊มนั่นน่ะกุญแจ
เอาไม่ได้ลืมแล้ว เปิดเวลาแล้วเนาะ
เอาเนี่ย งานขายพวกเบิกเป็นสู้อยู่วะ
ตั้งโคราชเลย
เอาเป็นว่าพ่อ เอาเป็นว่าพ่อเดี๋ยวพ่อโอนใหม่โอนคืนไปในเบอร์มือถือเบอร์ที่โทรมาหาพ่อนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อโอเคเนาะโอเคลูกเดี๋ยวพ่อโอนคืนให้เนาะ พ่อใส่รหัสก่อน เดี๋ยวน้องเขาจะไม่ทันอะไรนะเขาเรียกอะไรแอดมินอะไรนะอาตุลไม่ทันแอดมิน
บาคาร่า
เออไม่รู้แหละแล้วอะไรไปไหนต่อโฟถ้าเติมอ่ะ
ไปที่โอน
เติมเงินมือถือใช่ไหม
ไม่โอน
โอนไหนนี่เหรอ
โอนข้างบนที่เคยกดให้อ่ะเออ
อ๋อนี่เหรอโอนเงินรับเงินนี่เหรอ
ใช่
เงินผมขออนุญาตท่านผู้ชมผมต้อง เช็คดีๆนะเงินผมมี50,000 กว่าครับท่านผู้ชมไม่50,000 กว่า 5,275 บาท อาตุล นี่ครับท่านผู้ชมครับเงินผมมี 5,275 บาทนะ ผมต้อง save หน่อยนะผมไม่เคยใช้เนาะ ไม่เอาไปไหนนะโอนเงิน
โอนใช่
มาเบอร์มือถืออะ ไปไหน
ทูมันนี่
ไป truemoney เหรอ แล้วก็ใส่ชื่อเบอร์โทรเลยโฟ
ใช่ใส่ชื่อ
เบอร์โทรอะไรว่าเบอร์โทรหาเราเมื่อกี้ อาตุลจำช่วยหน่อย 081
081
270
เดี๋ยวพิมพ์ใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ย
5372เนาะ081อ่ะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ครับ081ใช่ไหมลูก
อืม
081ใช่ไหม
081 260
08
โอ้ยแค่
ใช่ไหม
2
ตัวเลขข้างหน้าก็ผิดแล้วเนี่ย
081เหรอ26 081 270
2
5372โอเคไหมลูก 081270เท่าไหร่ตุน
05ใช่ไหม5
เอา
5 5
05372เนาะ
ใช่ครับ
0812705372มาตุนมาอ๋อช่วยกัน0812โอ้ทันบ่เนาะแอดมินกับยินนั่นเนาะ
05
0812
5 5
ฮะ
5
05เหรอ 05
372
372เนาะเบอร์นี้เนาะ
อืม
แล้วค้นหาไม่โฟที่ตกลง
ค้นหา แล้วก็จะใส่จำนวนเงิน45 บาท
45 บาทเนาะ
แล้วกด
เออเอาให้กำไรไปสัก5 บาทเนาะ
เออเออ
ผมให้กำไรน้องเขาไปนะเผื่อน้องเขาอาจจะมีทุน
อืม อืมทุนเพิ่ม
<laughs> เนาะ เอาไป50 บาทเนาะเพราะว่าผมมีอยู่2,500 5,200จ่ายค่าอาหารไม่ต้องใช่ไหม
ใช่
ไม่พบอ่ะ081
เอ้า
270 5372อ่ะเหรอ มันก็ถืออะไรเนี่ย081
เบอร์ผิดหรือเปล่า
270 5372อ่ะแล้วเบอร์ที่โทรมาตอนแรกมันเป็นเบอร์082ด้วยล่ะ082อ้าว
เอาลองเบอร์นั้นลองเบอร์082
เดี๋ยวโทรหาก่อนลูก ต้องโอนเข้าเบอร์ไหน โทรหา082เอาอาตุลเมมไว้ลูกเมมเบอร์นี้ไว้ลูก อาตุลเมมเบอร์นี้ไว้ให้พ่อหน่อย
ถ่ายแม่งไปเลยกัน
เออเอาถ่ายไว้ให้ลูก
โอ้
เอาเลยถ่ายไว้
จอจะดับ
ไม่ไหม
จอจะดับจอจะดับ
ไม่เป็นไร โอเคถ่ายไว้สวัสดีลูก สวัสดีครับ ไม่ทำไมไม่รับสายเราล่ะ บ่ายโมงนี่ใครโทรมาหาพ่อวะ อ๋อบ่ายโมงนี่เป็นเบอร์แม่รถเบอร์แม่รถ
โอ้ย
ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะลูก
สอง บ่ายสองแล้ว อันนี้ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับลูก
ครับครับ
โอนคืนเบอร์ไหนลูก
โอนเงิน พร้อมกดเบอร์หรือยังครับ
ครับครับครับ
065
อ๋อไม่ใช่เบอร์นี้ใช่ไหม
โอ้ย
เอ้าไม่ใช่เอ้า
ไม่ครับเอาว่าจะโอนเบอร์
ก็
เอ้า
เมมไว้
ว่าโอน
อ๋อ
ไปแล้วครับ
อ๋อ
เมม
พ่อก็ว่าอยู่พ่อโอนคืนเบอร์081แล้วมันบอกไม่มีบัญชี
เดี๋ยวโอเคมา
ครับ
เอาเบอร์อะไรลูกเบอร์อะไรครับ
ไม่ต้อง
065ครับ
065
926
ปิดกดปิด
9
926
กดปิด
926
926
7509
ฮะ
75 7509
7509
ลูกอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยลูก
อยู่จังหวัดเลยครับจังหวัดเลยครับ
อ๋อโอเค 065
โอ้โห
926
926
แมนครับ 975 7509
แมน 7509นะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
มาริวันเซงอ
เท่าไหร่50 บาท
50ก็ได้ครับถ้าคุณพ่อให้ครับ
โอเคโอเคแล้วได้ยังไงได้กำไรโอนคืนมาให้พ่อ500เด้อ
แต่ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
จัดไปครับผม
ขอบคุณมาก อย่าเล่นมากลูกอย่าเล่นมากอย่าเล่นมากนะลูกอย่าเล่นมากลูกมันเป็นระบบ
ขอบคุณขอบคุณ ครับผมครับผม
AI ลูกอย่าไปเล่นมากนะยังไงเราก็ไม่สามารถจะชนะเขาได้หรอกลูก
ได้กำลังครับดีใจ
เนาะ เล่นเล่นพอมีความสุขพอ เป็นกระแสอย่าไปอะไรมากลูก
ครับ
ยังไงเราก็ไม่ชนะเขาหรอกลูก
โอเคครับขอบคุณครับ
เนาะ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวพ่อโอนไปแล้วเด้อ
อันนี้เงิน wallet 5,000 บาทหรือว่า 52 บาทอะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ชื่ออะไรเนี่ยมาริวันเซ่งอ
แค่ครับผม
โอเคครับโอเคครับเนาะ
ครับบ๊ายบายขอให้หมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยนี่แหละครับผมก็ไม่เคยใช้เนาะ G อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ ตังมี
True Money G Wallet เลยนะไม่ค่อยเคยใช้นะครับ โอเค
ตังใน wallet มีเท่าไหร่นะ
ต้องรีบโอนให้ครับเดี๋ยวน้องเขาจะอะไรอะไรนะแอดมินเขาเรียกอะไรนะ อาตุล
สล็อต
น้องเขาเอาไปทำอะไรแอดมินไม่ทันโอเคโอเค อ่ะเรียบร้อยครับ เงินผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือ 2,000
เหลือ 2 บาทสอง
เหลือ 200 เหลือ 275 บาทนะครับ
มัน 2 บาทแล้วนะ
จาก 5,200เหลือ
อะ
275 บาท
เดี๋ยวมัน2 บาทไม่ใช่เหรอ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ